สรุปสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2563 ประเทศไทยรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อใหม่ 9 ราย ส่งผลให้ยอดเพิ่มขึ้นเป็น 3,652 ราย ขณะที่รักษาหาย 3,457 ราย เหลือผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ 136 ราย และยอดเสียชีวิตคงเดิมที่ 59 ราย World Bank ไฟเขียวงบ 12,000 ล้านดอลลาร์ สนับสนุนการจัดซื้อและแจกจ่ายวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 รวมทั้งการตรวจหาเชื้อและการรักษาให้กับประชาชนในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา Eli Lilly and Co. บริษัทยาของสหรัฐเปิดเผยว่าทางบริษัทได้ตัดสินใจระงับการรับอาสาสมัครเข้าร่วมการทดลองแอนติบอดีสำหรับการรักษาโรคโควิด-19 เนื่องจากมีความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัย หลายประเทศของยุโรปจ่อล็อกดาวน์รอบที่ 2 หลังผู้ติดเชื้อโควิด-19 เพิ่มอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งในสหราชอาณาจักร อิตาลี สาธารณรัฐเช็ก และ 11 เมืองใหญ่ในเยอรมนี สมาคมฟุตบอลโปรตุเกสแถลงการยืนยันคริสเตียโน โรนัลโด กัปตันทีมชาติโปรตุเกสติดเชื้อโควิด ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมด 38,411,580 ราย เสียชีวิต 191,625 ราย หรือประมาณ 2.84% รักษาหาย 28,877,123 ราย หรือประมาณ 75.18% ติดเชื้อทั้งหมด 215 ประเทศและเขตปกครองพิเศษ 10 ประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุดได้แก่ สหรัฐอเมริกา อินเดีย บราซิล รัสเซีย สเปน โคลอมเบีย อาร์เจนตินา เปรู เม็กซิโก ฝรั่งเศส ไทยอยู่อันดับที่ 141 ติดเชื้อ 3,652 ราย เสียชีวิต 59 ราย รักษาหาย 3,457 ราย